วันนี้นะครับผมเรามีอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยกำลังแบบจับตารอคอยกันนะครับก็เป็นเหรียญอันดับ2เนี่ยที่คนเราเนี่ยที่ทางแฟนคลับของ Merkle Insight เนี่ยโหวตกันเข้ามาซึ่งตอนนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยก็ทำราคา all time new high อยู่นะครับก็คือเหรียญ BitTasa นะครับผม พี่หานพอเล่า
เรียกว่า All Time High ทุกวันดีกว่าครับ <chuckles>
เรียกว่า all time high ทุกวันเลยครับพี่หานพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเหรียญนี้น่าสนใจยังไงทำไมแบบช่วงนี้เหรียญนี้ถึงแบบ all time new high หรือแบบราคาเนี่ยขึ้นสูงขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะพูดแบบเรียวๆนิดนึงนะกับเหรียญพวกนี้โอเคก่อนอื่นคำถามคือเหมือนกับว่าไอเหรียญ Bitazza นี่คืออะไรก็มันก็คืออารมณ์เหรียญ Exchange แล้วก็เป็นเหรียญ Exchange ไทยแบบหนึ่งนะแล้วก็ก่อนอื่นคือเราต้องเข้าใจ perception ของเหรียญไทย เราต้องเข้าใจ perception ของเหรียญไทยนิดนึงว่า เหรียญไทยเนี่ยมันทำ marketing กับคนไทยได้เยอะนะฮะถ้าเกิดสมมุติเราไปดูอย่างพอ JFIN J มาไอ JFIN Six Bitkub แล้วก็ อย่าง อะไรอีกตัวนึงอะ Six Bitkub Zipmex เราจะเห็นเลยว่าเหมือนกับว่าตอนที่เหมือนกับว่ากระแสไทยเหรียญไทยขึ้นมันขึ้นพร้อมกันมันเหมือนกับ คล้ายๆกับนักลงทุนไทยกดพร้อมกันเลยด้วยซ้ำเวลาเหมือนกับมอง sector ไทย นะฮะ ทีนี้คำถามคือว่าไอเหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญอะไรก็มันก็เป็นอารมณ์เหรียญ exchange แหละเป็นเหรียญ utility ที่ของใน exchange ของ Bitazza นะเอา Bitazza เป็นโบรกเกอร์โทษทีนะฮะ ทีนี้ คำถามคือ เราจะมามองว่าเหรียญเนี้ยมี utility อะไรบ้างจริงๆมันก็ตาม concept ของตัว utility ทั่วไปของ exchange นะฮะก็จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียม นะฮะ แล้วก็สามารถแลกสิทธิประโยชน์อะไรบางอย่างกับ partner ได้นะฮะแล้วก็เอาไปวางได้ stake แล้วก็จริงๆตรงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าไอการบริหารเนี่ยซึ่งเข้าไปอ่านแล้วเหมือนกับว่าสามารถเอาเหรียญ Bitazza ไปวางแล้วก็เพื่อโหวตว่าแบบคุณอยากให้เอาเหรียญไหนเข้ากระดานเทรดของ Bitazza ก็สามารถมาโหวตได้แต่ผมว่าสุดท้ายมันก็ต้องผ่าน listing rule อยู่ดี นะฮะ ตรงนี้เนี่ยคำถามคือสิทธิประโยชน์มันก็จะอะไรบ้างก็มันก็จะขึ้นอยู่กับว่า Bitazza เนี่ยก็ทำ partner กับอะไรบ้างก็อย่างเช่นที่เห็นถ้าเกิดสมมุติเห็นในข่าวก็เหมือนกับว่าแบบมี partner กับ Double A partner กับเทศกาลดนตรีชื่อ Mystic นะครับแล้วก็ ตัวร้านชื่อบาร์เซโลนามอเตอร์ นะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่นิดหน่อย นะฮะเพราะว่ามันจะมีเรื่องกฎกลต.ที่ประกาศออกมาล่าสุดว่า ไม่สามารถห้ามให้เหมือนกับว่าผู้ประกอบได้อนุญาตสนับสนุนในการนำคริปโตไปรับสินค้า ซึ่งตรงนี้ที่ผมอ่านเนี่ยมันยังผมเข้าใจว่ามันยังไม่อัปเดต ผมก็เลยไม่รู้ว่าแบบสิทธิ์มันจะมีสิทธิประโยชน์ตรงไหนบ้างที่ถูกตัดไปนะฮะแต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยการที่เหมือนกับว่า สมมุติว่าแบบคุณถือ Bitazza แล้วเหมือนกับคุณได้สิทธิประโยชน์บางอย่างเนี่ยมันจะไม่ใช่เหมือนกับว่าเป็นการชำระ การนำคริปโตมาชำระโดยตรงมันเป็นถือเป็นสิทธิประโยชน์ผมมองว่าไอ้ตรงนี้ในทางปฏิบัติแล้วมันก็น่าจะยังมีอยู่ นะฮะแต่ระบบที่เหมือนกับว่าคุณโอนบิตคอยเข้าไปผ่าน Bitazza แล้ว Bitazza convert เป็นเงินบาทไปเลยเนี่ยตรงนี้ <coughs> ก็ต้องระวังอยู่นะฮะทีนี้ เหรียญ Bitazza เนี่ยมันก็จะมี ประมาณนี้แหละ มีทั้งหมด 3,000 ล้านนะฮะ dilute ออกมาแล้ว full dilute ออกมาแล้วประมาณ750 ล้าน แล้วก็มันจะมีระบบเผาเหรียญด้วย แต่ว่าตรงเนี้ย Bitazza ยังไม่ได้ มีระบุว่าจะเผาเหรียญอะไรยังไงนะฮะก็ตอนนี้จริงๆมันตอนนี้มันต้อง 0.4 แล้วเนอะเด้งไปแล้วเนอะ แล้วก็ Ecosystem ก็ซื้อขายวาง stake ใช้จ่ายนะฮะอันนี้ก็ชัดเจนว่าเหมือนกับคุณซื้อเหรียญได้ แล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติว่า คุณ stake อันนี้เป็น utility เก่า ไม่ใช่ utility ใหม่นะฮะ utility เก่าที่เหมือนกับว่าถ้าเกิด คุณ ถือเหรียญเยอะ แล้วคุณจะได้ส่วนแบ่งจากค่า referral เป็นลำดับชั้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ใช้จ่ายนี่ก็เข้าใจว่าเหมือนกับว่าเป็นพวกแคมเปญอะไรต่างๆ ถ้าเกิดสมมติ Bitazza ทำได้นะฮะ วาง stake ได้ 40% โอเค นี่ก็เป็นเหมือนกับแคมเปญต่างๆ แต่อย่างที่ผมบอกไงว่า ตรงนี้มันเนื่องจากกลต.เขาเพิ่งประกาศออกมาเลย ไม่แน่ใจว่าเหมือนกับตรงนี้มันจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ถ้าเป็นสิทธิประโยชน์อะไรก็ตามที่เหมือนกับว่าการถือเหรียญ Bitazza แล้วจะได้สิทธิประโยชน์นั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันยังทำได้อยู่ เพราะว่าถือเป็น utility ของเหรียญ แต่การที่เหมือนกับว่ารับชำระด้วย BTC Ether USDT เนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้แล้วนะครับ แต่แน่นอนไม่ใช่ Bitazza เจ้าเดียวที่ทำไม่ได้ ทุก Exchange ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน นะฮะ ก็ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราไปดูpartner ของ Bitazza ก็จะมีตามนี้นะครับ ก็มี Cryptomind ด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกตามตรง เราไม่ได้แบบรีวิว อันต้องบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยไอ้ Bitazza เนี่ย คนโหวตเข้ามาจริงๆ เราไม่ได้แบบรีวิวอันนี้เพราะสปอนเซอร์แต่อย่างใด นะครับ มีคนถามว่าระบบเผาเหรียญคืออะไรหรอระบบเผาเหรียญคือระบบที่จะลด supply ของเหรียญครับ อย่าง ถ้าเกิดสมมุติว่าสมมุติเขามองว่าเก็บค่าธรรมเนียมในบิตมีคนมาเทรดใน Bitazza เท่าไหร่นะฮะได้กำไรมาแล้วก็เอากำไรไปเผาเหรียญ นะครับ เพื่อลด supply นะครับ ทีนี้ ในเชิงบิต ในเชิงของ Bitazza Community ตรงนี้มันจะมี ส่วนที่ผมยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าอย่าง partner พันธมิตรเนี่ยมันชัดเจนว่าเหมือนกับเป็นสิทธิประโยชน์ <coughs> ถ้าเกิดสมมุติคุณถือเหรียญนะฮะถ้าเกิดสมมุติถ้าเกิดคุณเป็นนักเทรดคุณก็ถือเหรียญ Bitazza แล้วคุณก็ได้ลดค่าธรรมเนียมได้ค่า referral เพิ่ม นะฮะ แต่ไอ้ตรงส่วนสายชาวนาเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่ามันคืออะไร นะครับแล้วก็มันก็มีระบุมาด้วยว่าไอ้ตรงผู้ให้สภาพคล่องเนี่ยแล้วก็เขาเขียนว่าอนาคตตรงนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นท่าที่คล้ายๆกับ ตัว liquidity driver ของ Binance นะที่เหมือนกับว่าเราสามารถฝากเข้าไปแล้วได้ ผลตอบแทนได้ นะฮะอารมณ์โผล่มามันก็จะคล้ายๆกับตัว Zipmex อาจจะมีความคล้ายคลึงกัน นะครับ <coughs> โอเค ทีนี้ เราพูดถึง utility ของมันทั้งหมดแล้วนะฮะเรามาดูถึงตัว market cap แล้วก็ compare token กันบ้าง มันก็จะออกมาตามนี้ ถ้าเกิดสมมุติเรามองในกรณีของ exchange นะฮะ Bitkub จะได้เปรียบนิดนึงว่าเพราะว่าเหมือนกับ Bitkub เนี่ยเขา ทำตัว Bitkub Chain ก่อน แล้วพอทำ Bitkub Chain ปุ๊บกลต.ก็ประกาศห้ามเลยนะครับ ก็อาจจะได้เปรียบหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราดูตรงเนี้ย เราดู market cap นะฮะ market cap ก็อยู่ที่ประมาณนี้fully dilute อยู่ที่ประมาณนี้ circulating supply อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ market cap แต่ว่าอันนี้คือ fully dilute เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาตอนดูที่เหรียญยังไม่ปลดอ่ะ ตอนนี้มันก็ยังเล็กกว่า Zipmex อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราดู valuation จริงๆอ่ะ มันก็สูงกว่าถ้าเกิดปลดหมดนะ ก็ต้องดู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราดูตรงนี้เราก็ลองคิดดูว่าราคาของเหรียญ Bitazza เนี่ยสมเหตุสมผลมากเท่าไหร่ นะฮะ แล้วถ้าเราไปพิจารณาถึง volume volume อันนี้ Bitazza ก็จะมี volume ที่น้อยกว่า Zipmex ประมาณเท่าหนึ่งแล้วก็น้อยกว่า Bitkub ประมาณ 10 เท่านะครับ แล้วก็Utility ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ ค่อนข้างคล้ายกันยกเว้น Bitkub ที่เหมือนกับว่ามีตัว Bitkub Chain เติมขึ้นมานะครับ ถ้าสมมุติว่าให้พูดตามตรงเกี่ยวกับเหรียญ Bitazza เอาจริงๆ ผมมองว่าจริงๆ เหรียญ Exchange ทุก Exchange น่ะ มัน over value อยู่ในระดับหนึ่ง คือเหมือนกับว่ามันเป็นการเหมือนกับว่าแบบคนยังถือเหรียญเพราะว่า future value อยู่มาก ไม่ว่าจะเป็น Bitazza Zipmex แล้วก็ KUB นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติในแง่ที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ย เราจะพิจารณาจาก ปัจจัยพื้นฐานที่เป็นเชิงตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องพิจารณาถึงปัจจัยในเชิงเหมือนกับกระแสกับ marketing ด้วย ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าในคนไทยในเหรียญไทยเนี่ย มันมีคนที่เหมือนกับว่าแบบชอบเล่นเหรียญไทยจริงๆ แล้วก็มีเยอะมากด้วย เวลาคุณเห็นเหมือนกับเวลาเหรียญไทยเด้งมันเด้งตามกันหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนเนี่ย แม้ว่าเราอาจจะมองว่าตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราพิจารณาถึงแง่เหมือนกระแสแล้วก็ future value เนี่ย ตัวเลขนี้มันก็ยังพอที่จะเป็นไปได้บ้าง เพราะฉะนั้นก็ขอให้คิดให้ดีถ้าเกิดสมมติคุณจะลงทุนหรือไม่ลงทุนอะไร นะครับ ประมาณนี้ คนอื่นมีความเห็นไหม
ก็ตามนั้นเลยคือเห็นด้วยเห็นด้วย คือเราสามารถจับกระแสได้จาก Exchange ด้วยซ้ำอะว่าเหรียญ Exchange กำลังมาแรงถ้าเกิดอันนี้ขึ้นไปแล้วอีกอันจะขึ้นตามหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคิดว่าเป็นอะไรที่ พอจะจับได้มากขึ้นแล้วแต่ละ Exchange คิดว่าเขาไม่ได้จะมาชนกันโดยตรงนะคือต่างคนต่างมี unique point ของตัวเองเนาะ
จริงเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเวลาเรา valuation อ่ะ Bitazza หรือ Zipmex เนี่ยจริงๆส่วนที่เรา valuation ได้ก็คือเหมือนกับว่าพวกตัว exchange หรือ user เราจะทำได้แค่นั้น แต่ถ้าเกิด Bitkub เนี่ยถ้าเกิดจะ valuation เราจะต้องไป valuation ในส่วนของพวกแอป TVL ที่อยู่แล้วก็ transaction ที่อยู่บน Cub Chain อีก นะฮะ ก็จะประมาณนี้ โอเค มีใครมีคำถามอะไรไหมเนี่ย <laughs>
ก็ทางบ้านสามารถเหมือนกับถามคำถามมาให้พี่เอพี่หานตอบกันได้เลยนะครับผม
คิดว่าครับกับ BTZ จะขึ้นนี้ได้อีกไหม บอกตามมีคนถามอย่างนี้มา บอกตามตรงนะ ถ้าเกิดสมมุติพิจารณาจากตัวเลขอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติพิจารณาจากตัวเลขอย่างเดียวมันจะไม่ค่อยสมเหตุสมผล แต่ถ้าเกิดสมมุติเราพิจารณาจากกระแสจากสิ่งที่ สามารถเกิดขึ้นได้ ถามว่ามันขึ้นได้ไหมผมว่ามันขึ้นได้ เพราะว่าแบบมันมีคนไทยแล้วก็มีนักลงทุนที่ชอบเล่นเหรียญไทยจริงๆนะฮะ ผมคิดว่าถามว่าขึ้นได้ไหมคงคิดว่าน่าจะได้ แต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ
จริงๆช่วงนี้ก็เป็นเหมือนกับช่วงที่เหมือนกับเหรียญไทยแบบกระแสดีนะครับก็เหรียญไทยหลายเหรียญก็ขึ้นตามๆกันอย่างเงี้ยครับ
ซาได้ไหมเนี่ย
ก็ ขออนุญาตเหมือนกับแบบว่าในวันประชาสัมพันธ์งานนะครับผมก็วันศุกร์นี้นะครับผม เราจะมีงาน Cryptomind Crazy Rich Company นะครับผมที่เชียงใหม่นะครับงานก็จะเป็นรูปแบบของ Exclusive Dinner Talk นะครับก็มาเจอทั้งพี่คิมพี่ซันเจพี่หานกันได้ในงานนะครับผม ในส่วนของ GuildFi นะครับผมก็จะมีทางพี่กิตนะครับมา บรรยายเกี่ยวกับเรื่อง GuildFi นะครับผมก็ในงานนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนกับมากมายนะครับผมทั้งเรื่องแบบมีประมูลคีย์บอร์ดนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดCryptomind Edition รุ่นพิเศษของพี่หานนะครับก็มีมาให้ร่วมประมูลกันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเหมือนกับแจกหนังสือพร้อมลายเซ็น พี่หานนะครับผมแล้วก็จริงๆใครอยากจะมากินข้าวร่วมกับพี่หานนะครับผมก็สามารถมาเจอกันได้ในงานนะครับพี่หานมีตัวอย่างคีย์บอร์ดที่จะ
เดี๋ยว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 
งานให้ดูไหม
ยังไม่เสร็จแต่เดี๋ยวนะ มีคนบอกว่า มี Bitazza Global ด้วย โอเค ผมไม่เคยเข้า Bitazza Global เท่าไหร่ ผมเลยไม่รู้ว่าเหมือนกับว่า volume มันเท่าไหร่ นะฮะ คือตัวนี้เราประเมินจากตัว Bitazza Thailand ล้วนๆ เราไม่รู้ว่าเหมือนกับ Bitazza Global มันมี volume ที่ เชื่อมกันไหม นะฮะ แต่ว่าดูจากใน Coin Market Cap มันก็มีแต่ Bitazza เฉยๆ ตัวเดียวๆ ซึ่งเราก็ดึงข้อมูลจากตรงนั้นนะครับ
จริงๆตัว ไอ้ BitAzza เองอะ BTZ อะอันเนี้ยก็เทรดอยู่บน global นะคือไม่ได้เทรดอยู่ในไทย แล้วก็ด้วยความที่ product เป็นโบรกเกอร์ก็คือจะมีการไปเชื่อม exchange ต่างๆอย่างที่บอกว่าตัว volume จริงๆคือที่เอามาเทียบมันก็เป็นการแค่เทียบไปงั้นแหละแต่ว่าแต่ละคนคือเป็น product คนละอย่างกันอยู่แล้วอะแล้วก็จะมี unique point คนละแบบเพราะฉะนั้น มันอาจจะเอามาเทียบตรงๆยากมากๆแล้วกันในมุมนี้แต่ว่าเรามองแบบง่ายๆคือบางทีในคริปโตคิดมากก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าส่วนมากคือเราต้องมองว่าคนอื่นเขามองกันยังไงใช่ไหมซึ่งเขามองว่าเออแบบเป็นอีกตัว ในไทยที่ มี Product Unique อะไรก็ว่าไปใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเขามี angle ของเขาจะเปิด staking มีนู่นมีเนี่ยมันก็อาจจะเป็น story ที่สามารถดึงเข้ามาทำให้คนแบบสนใจ
อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เรามาวิเคราะห์วันนี้เราวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีนะ เพราะว่าบอกตามตรง Bitazza มันไม่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้มี white paper ตัวเต็มออกมา เพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์แต่สิ่งที่มีเท่านั้น ถ้าเกิดสมมติมันมีอะไรอัปเดตมีว่าเหมือนกับว่า white paper ออกมาว่าเขาจะทำอะไรมันก็คืออีกเรื่องหนึ่ง นะฮะ
มีคนถามมาครับว่า Merkle เนี่ยจะออกกลยุทธ์เนี่ยที่เกี่ยวกับเหรียญไทยไหมครับ เห็นเราพูดถึงเรื่อง
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
กัน
<chuckles> อยากจะออกเหมือนกันครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีคนน้อยใจไหมเนี่ยสมมุติถ้ามีจริงๆแล้วแบบเราไม่มีครบทุกเหรียญเนี่ย <chuckles>
ครับผมก็ มีใครมีคำถามอะไรอีกสามารถเหมือนกับถามมาได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์การลงทุนหรืออยากจะปรึกษาเรื่องการลงทุนนะครับผมก็สามารถเหมือนกับ add ไลน์มาได้ที่ LINE แอดนะครับผม merkle.capital นะครับผมหรือ message มาหาเราใน Facebook Merkle Capital ก็ได้นะครับผม ครับก็เดี๋ยวคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Gala Music ครับ พี่หานคิดว่า Gala Music เนี่ยเพิ่งออกเป็น NFT เพลงอนาคตเป็น Listen to Earn ตอบโจทย์เว็บ3พี่ๆมองว่ายังไงบ้างครับ
บอกตามตรงนะ ถ้าเกิดสมมุติในแนว Listen to Earn เนี่ยผมยังไม่ buy เท่าไหร่ คือมันก็เป็นแนวคิดแชร์ revenue sharing model ที่ดีอันนึง แต่ว่าผมยังคิดภาพไม่ออกว่ามันจะเติบโตไปในระดับ global ได้ยังไง แต่ผมมองในกรณีที่ถ้าเกิดสมมติไอ้ music NFT มันเป็น collectible เนี่ย มันมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ตอบโจทย์ตลาดกับแฟนเพลงได้มากกว่า นะฮะ
โอเคครับผม
แต่อีกอย่างนึงคือไอ้ listen to earn เนี่ยมันเป็นกระแสที่ยังจุดไม่ติด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติในแง่การลงทุนอ่ะถ้าเกิดสมมุติคุณลงทุนกับ listen to earn อ่ะก็เท่ากับว่าคุณลงทุนกับในกระแสที่ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นคือ
อืม
ถ้าเกิดสมมติดีคุณอาจถ้าเกิดสมมติคุณดี
เสี่ยงมาก
ถ้าเกิดสมมติมันปังคุณอาจจะได้10เท่า100เท่า แต่ว่าถ้าเกิดสมมติมันไม่ปังคุณอาจจะแบบ ดอยยาวเลยก็ได้ อันนี้ต้องเข้าใจความเสี่ยงด้วยนะฮะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่วันนี้ติดตามรายการ Merkle Insight นะครับผมก็สำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมเราหยุดสงกรานต์นะครับผมก็ให้ทุกคนได้ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
นี่พี่มีวันหยุดแล้วเหรอ
ใช่ครับผมพี่หาจะได้แบบว่ามีเวลาเหมือนกับแบบว่าพักผ่อนนะครับผม <laughs> ก็มีคนถามมานะครับผมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของปรับลดเงินลงทุนอะไรเงี้ยครับผม ก็ทาง พี่เอมีแผนถึงเรื่องของการปรับลดเงินลงทุนให้ต่ำลงอีกไหมครับหลายๆคนบอกว่า
ตอนนี้มีจะผ่านทาง
ทำงาน
partner เสียมากกว่าแหละครับซึ่งน่าจะ มีมาภายในเนี่ยต้นปีนี้เพิ่มขึ้นน่ะครับที่จะแบบแบบเพราะว่า เรามองว่าคือตอนนี้แบบ พูดยังไงดีคือเราอยากจะ make sure แล้วกันว่าเราดูแลลูกค้าได้ดีพอครับเราก็เลยพยายามจะไปจับมือกับ partner ต่างๆเนาะแล้วพอเรามี partner พร้อมเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถค่อยๆลดต้นทุนได้เพราะว่าเรามั่นใจว่าเราสามารถแบบดูแลลูกค้าจำนวนมากได้ดีมากขึ้น ครับผมแต่แน่นอนว่าอยู่ในแผนครับคือ point สุดท้ายแล้วคือว่าเราต้องการให้คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เหมือนกับสนใจกลยุทธ์การลงทุนกับ Merkle นะครับผมก็ใครอยากปรึกษาก็สามารถเหมือนกับ add ไลน์มาได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ